มายาพักแล้วมีฟ้องลาวเราก็ใส่ก็ได้เพราะว่าแต่ละครั้งในการพานี่จำนวน ฝามี
เดินตาม
ที่ทุกคนอยากเรียนรู้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องจ่ายตังเองนะคะ เราจ่ายงบประมาณของอบจนะคะ และอาหารเที่ยงนะพี่หน่วยนะ ก็จะมีแต่ทำพวกเบรกนะคะถ้าพวกนะคะ จะโชว์ต่างคนงาน
จับไปเฉยๆนะครับ
แต่น้ำขี้เท้านั่นปีต้องเอาได้ค่ะปีอาร่วมมาแล้วได้สัก5 ลิตรเลยก็ปีเอามาใช้ได้เหมือนกัน ปีข้างมันก็เราแต่มาไม่ได้พอเดี๋ยวมันขึ้นไปขึ้นฟองพอปีชวน เรืออบตเรือแล้วมันนะค่ะ นะเราก็ต้องบิดนะคะปีก็ใช้ทั้งก็เดี๋ยวมันย่อยสลายอะนะตายไหมนะคะอันนั้นก็เอียงเอียงค่ะพี่เอียงเอียงให้ใจเรานะคะเหมือนทอดลมเรานะคะอันนั้นเอามาใส่นะคะไม่ต้องกวนค่ะประมาณลิตรว่าเนี่ยได้โอเคเราใส่ สักลิตรว่าค่ะนะคะผลิตเราใช้ประมาณเดือนนึงปีแต่ บอกว่าทั้งเลยไรก็สื่อนะคะน้ำยาซักผ้าก็จะมีในเรื่องของเอฟเดี๋ยวเราใช้ทั้งโอนนะพี่นะเราใช้ทั้งโอน
ได้ที่พวกคน
ไอจอนนี่ไม่ได้ นะคะอะไรมาอยู่กับว่างคะ ไอ้ตรงหน้าสื่อมาแต่อะไรที่เป็นสมุนไพรที่ เวลาทำเนี่ยเราทำ นะคะแต่ว่าน้ำตาลเนี่ยคือให้ตอนนี้เรามาก็เราฉันไม่ชอบกันนะเป็นเบาไว้เขาก็จะเลยพอทำตาม ได้ค่ะพี่
ได้ค่ะ
เอ๊มีช่วยพี่จวงค่ะ
นี่เขียนให้พี่จุ๋มได้ เขียนให้นี่ของพี่จุ๋ม
ต้น
ถ้าเกิดว่าเราขายแบบนี้